เอาละครับ สำหรับวันนี้นะ ลุงผ.อ. จะพาพวกเรามาชมสวนผลไม้ของลุงผ.อ. ซึ่งแปลงสภาพแล้วช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ได้แปลงสภาพจะปลูกปาล์มแล้ว แต่ก็ได้ยังเว้นมังคุด จำปาดะนะ จำปาดะ ลองกองไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาพวกเรามาดูว่าตอนนี้แปลงสภาพจากสวนปาล์ม สวนผลไม้ให้เป็นสวนปาล์มพันธุ์โกลเด้นนะ ก็พอดีเมื่อกี้เนี่ย เจ้าของเพาะพันธุ์ปาล์มนะครับ พนมพันธุ์ปาล์มเนี่ยมาส่งนะ ทีนี้การควบคุมสิ่งก่อสร้างนะ ก่อสร้างตัดทางม้าอะไรให้สวยงามนะ ก็น้องชายคุณลุงผ.อ. คนที่ 4 เจ้าอ้น หรือว่าคุณบรรลือศักดิ์ เรืองชัยเนี่ยเป็นคนควบคุมนะครับ ในการปรับภูมิทัศน์ของสวนให้มันน่าอยู่ เป็นสวนปาล์ม แต่ว่ามีผลไม้อยู่ด้วย ให้มีบรรยากาศน่าดูน่าชมในอนาคตนะครับ อ่ะ มาดูบรรยากาศรวมๆ กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่สภาพนะครับ เมื่อก่อนเป็นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือลองกองนะครับ มีลองกองแล้วก็มีได้ปลูกเถียงนา <laughs> เถียงนาหรือขนำไว้อยู่ข้างบนนะ แล้วก็มีพวกมะมุดอะไรเนี่ยนะ มีกอไผ่เยอะมากนะ เว้นไว้เฉพาะพวกสะตอพวกนี้แหละนะครับ เพราะสะตอเป็นพืชตระกูลถั่ว ไอ้นู่นยางนะครับ ยางยูงก็เว้นไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ แล้วเดี๋ยวน้องชาย lung-Pho-Or นะครับ อาอ้นนะ หรือบรรลือศักดิ์เรืองชัยเนี่ยนะครับ ก็จะหาต้นไม้ป่ามาปลูกเสริมนะครับ มาปลูกเสริม นี่ก็ทำทางม้าเล่นๆ ไว้นะครับ เพื่อได้เดินง่ายนะ ดูความชันนะครับ ดูความชันของตรงนี้นะ นี่ก็คือลำบางโกะกะนะครับ เป็นชื่อของหมู่บ้านนะ เป็นชื่อของหมู่บ้านเลย ลำบางโกะกะนี่นะครับ ซึ่ง <laughs> นี่ก็ลงท่อนะ บริเวณนี้นี่ ปรับสภาพใหม่เลยนะครับ เพราะปกตินี่ เวลาฝนตกนะ น้ำบางโกะกะมาจากทางนู้นแหละนะครับ ทางข้างหน้านู้นแหละนะ ลงไม่ทัน เพราะข้างหน้าสุดๆ นู้นก็คือคลองถก พอน้ำคลองถกเยอะนี่ น้ำบางลงไม่ทันก็มาเอ่ออยู่แถวนี้นะครับ ท่วมอยู่แถวนี้ ก็ดำเนินการปรับสภาพใหม่นะครับ เป็นทางที่เข้าสองทางนะ ก็ใช้เวลาในการดุดดันปรับนะ ใช้แมคโครตัวใหญ่นะ รถแมคโครตัวใหญ่นี่หมดไป 56 ชั่วโมง พอดิบพอดีเลยนะครับ ทั้งแปลงนะ เนื้อที่ก็ประมาณ 9 ไร่กว่านะครับ 9 ไร่กว่า ไม่เกิน 11 ไร่นะครับ ไม่เกิน 11 ไร่ Lung-Pho-Or ก็จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ แต่ไม่เกิน 11 ไร่นะ ก็คาดว่าเอาลำบางอะไรออกหมดก็เนื้อที่ในการทำประโยชน์ก็น่าจะประมาณ 9 ไร่ 8-9 ไร่ แล้วก็ปลูกปาล์มเนี่ยพันธุ์โกลเด้นนะ ก็ลองดูนะครับ เมื่อก่อนที่ปลูกไป Lung-Pho-Or ก็ปลูกไป พันธุ์จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นพันธุ์ดีอยู่นะ พันธุ์ดีอยู่เหมือนกัน ก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับ หลังจากทำลายนี่รุ่นที่เห็นนั่นแหละนะครับ เหลืออยู่สักประมาณ 20 ต้นได้ เดี๋ยวก็โอเค ถ้าทำลายไม่ตายก็เดี๋ยวก็ให้มันกินอาหารอีกนะ ให้มันกินอาหาร ก็เอาประโยชน์จากมันได้อีกนะครับ ซึ่งก็ได้น้องชาย Lung-Pho-Or เนี่ยแหละเป็นคนจัดการ Lung-Pho-Or นี่ไม่มีปัญญาทำอะไรแล้วนะ อายุเยอะแล้ว หลังจากเกษียณก็ไปไหนไม่รอดนะ ก็ถ่ายคลิปให้พวกเราดูแล้วก็จะสร้างพระธาตุนะ เพื่อเป็นเสบียงก่อนตายนะ เสบียงบุญเนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะ นี่ก็เว้นต้นไม้ไว้กินไม่กี่ต้นนะครับ นะ ก็ไม่รู้ได้กินหรือเปล่านะ ปกติก็อย่างน้อยก็คนมาสวนก็ได้กินบ้าง เห็นมังคุดก็ยังมีลูกอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ยังไม่สุกทีนะ ก็เหลือมังคุดอยู่ก็ 3-4 ต้น ก็โอเคแหละครับนะ เดินมาที่ส่วนบนนะครับ ส่วนบน ซึ่งถึงนี้เป็นฝั่งของ เพื่อนบ้านข้างเคียง นะครับ ของ Lung-Pho-Or ก็ขุดคู แต่ว่าก็ไม่ได้ตรงดิ้งหรอกนะครับ แต่คูนี่อยู่ในที่ Lung-Pho-Or นะครับ ขุดคูนี่ เพราะว่าที่ของคนอื่นก็อยู่ฝั่งคูอีกฝั่ง แต่คูนี่ อยู่ในที่ Lung-Pho-Or นะครับ เพื่อ ให้ดูเป็นเราๆนะครับ จริงๆแล้วบริเวณตรงนี้ นะครับ เมื่อก่อนก็เป็น กระต๊อบเล็กๆนะครับ ก็ขุด ทะลุทะลวงเลยนะครับ เดี๋ยวจะสร้างใหม่นะครับ จะสร้างใหม่ ก็เหลือปาล์มอยู่ประมาณสัก 20 หรือไม่ถึง ไม่ได้นับดู นะครับ ต้นยาง ไว้ลูกหลานดูนะ ยางยูง นะ สะตอก็ออกเยอะนะ โน่น ออกฝัก ก็จะมีสะตออยู่ เหลือไว้ดูเล่น สามต้น จริงๆแล้วสะตอนี่ปลูกเยอะๆก็ได้ เพราะมันเป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับ นี่ นั่นจำปาดะต้นนี้คือจำปาดะที่ลูกโตนะ เป็นพันธุ์พื้นเมือง แต่ว่าไม่มีเมล็ด กินอร่อย นี่มาดูข้างบน ดู เป็นยังไงบรรยากาศนะ หลังจากปรับภูมิทัศน์แล้ว สวนผลไม้ของ Lung-Pho-Or ปากบางโกะกะ เห็นไหม ต่อไปก็อาจจะพัฒนาเป็น สวนเชิงเกษตร นะ แต่ตอนนี้นี่เอาแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน นะครับ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยปีนขึ้นกว่าจะขึ้นได้นะครับ ก็เนื้อที่ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ เนื้อที่ ก็ประมาณ 9 ไร่ ไม่เกิน 11 ไร่นี่แหละนะครับ แต่ว่าดูยาก นะ ดูยาก นี่ก็คืออีกมุมหนึ่ง นะ คือมุมฝั่งตะวันตก นะ ฝั่งตะวันตกของ พื้นที่นะครับ พื้นที่ซึ่งคุณตา นะ คุณตาอุ้ง หรือว่าคุณครูอุทัยปรัชญาภรณ์ นะ อดีตครูใหญ่ โรงเรียนบ้านลูกเดือนเนี่ย ได้ซื้อมาตอน ปี Lung-Pho-Or เกิดก็คือปี 2506 นะ รู้สึกว่าจะประมาณ 400 บาทหรือ 600 บาทนี่แหละ สมัยนั้นนะครับ ปี 2506 นะ แปลงนี้นะ ซื้อไว้เป็นของขวัญให้กับหลานชายคนแรก เพราะคุณตาอุ้งนี่ จะมีลูกสาวคนเดียว ก็คือคุณย่าอิ่วหรือคุณย่าผ่องศรี นะ ปรัชญาภรณ์ นะ หรือว่าเรืองเชย นะ ซึ่งเป็นแม่ของ Lung-Pho-Or เนี่ยกับน้องๆ นะ ซึ่ง ท่านได้ มีคนขายนะญาติขาย ก็มาซื้อไว้ใกล้เคียงกับคลองศกนะครับ ที่เห็น หน่วยข้างหน้านั่นแหละนะครับเป็นคลองศกซึ่งเป็นสายเลือดหรือสายโลหิตใหญ่ ของอำเภอพนมสายหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สายหนึ่งหรอกเป็นสายหลักเลยนะไม่มี แม่น้ำไหนที่จะใหญ่เท่าคลองศกของอำเภอพนม นะครับ ซึ่ง ลุงผ.อ.ก็พาพวกเรามาดูกันนะเดี๋ยวก็ลงปาล์มนะลงปาล์มเพราะว่าลุงผ.อ.ไม่มีเวลามาจะปลูกผลไม้เลยเห็นแล้วว่าไม่ประสบผลสำเร็จลุงผ.อ.ปลูกผลไม้นี่ เห็นไหมว่าเป็น ต้นลองกอง นะซึ่งพวกนี้เป็นลูกแล้วทั้งนั้นนะได้รับผลแล้วแต่ลุงผ.อ.ไม่มีปัญญามาเอาขายมาเอากิน นะ เนี่ยสตอนะครับไม่ ได้กินแค่ปีเดียว นะปีนี้ก็หวังว่าคงจะอาจจะได้กิน นะ มีพรรคพวกมาสอยกัน แต่ใจดำนะครับ ขึ้นสตอแล้วก็ไม่ขวากไปให้เจ้าของบ้างเลยก็ไม่เป็นไรนะครับของกินได้ไม่ได้หวง นะ นี่ก็เป็นลงกองเสียบยอดนะครับของแท้จากตันหยงมัดเลยนะ พวกลองกองพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอายุนี่ประมาณสักเกือบ30หรือ30ปีแล้วแหละ เป็นลองกองแท้นะครับลองกองแท้จากตันหยงมัดเลย นะพวกนี้ นะครับนี่ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศ นะที่เห็นข้างหน้า นะข้างหน้านู้นนะไกลๆนั่นแหละหลังจากต้นปาล์มแนวปาล์มที่เห็นนั่นแหละ นะก็คือคลองจกนะครับคลองจก ซึ่งตรงนั้นมีต้นปาล์มลุงผ.อ.อยู่ต้นเดียวนะต้นที่เห็นอยู่ต้นเดียว นะครับนอกนั้นก็เป็นของ ลูกหลานของคุณยายท้วนนะครับ คุณยายท้วนคุณตาเวทคุณตาเวทก็เป็นน้องชายของ คุณยายนะหรือยายของลุงผ.อ.เองนะครับ ซึ่ง ที่ปาล์มที่เห็นข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ของลุงผ.อ.นะ เดี๋ยวตรงนั้นแล้วก็ เป็นลำบาง โกกะที่ออกไปคลองฉกได้นะที่เห็นก็คือปากบางโกกะ นะครับ ซึ่งลำบาง ในส่วนนี้เป็น ในพื้นอยู่ในพื้นที่ของลุงผ.อ.นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ เนรมิตให้เป็นสวนปาล์มกึ่ง ท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ได้นะในอนาคตก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆทำกัน นะ ซึ่ง ที่พอกวาดหมดเนี่ย มันก็ดูเหมาะจะทำรีสอร์ทมากกว่านะ <laughs> เหมาะจะทำรีสอร์ทหรืออะไร แต่ว่า Lung-Pho ไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับ ก็จะทำเป็นเชิงใครมาเที่ยวก็เที่ยวกันนะ อนาคตนะครับ ซึ่งผลไม้ที่เหลืออยู่ก็หลายต้นอยู่นะ ลองกองเหลืออยู่หลายต้นนะครับ เป็นลองกองเสียบยอดแท้จากตันหยงมัสเลยนะครับ พวกนี้ เพราะฉะนั้นเนื้อจะแห้งนะ เนื้อจะแห้งแล้วก็อร่อยหอมด้วยนะครับ ดูสภาพฝั่งตะวันออกของพื้นที่นะครับ นี่ลำบางลำห้วยนะ ภาษากลางเนี่ยเขาเรียกห้วยนะครับ ห้วยโกกะนะ จริงๆ แล้วก็คือลำบางโกกะนะ ทางด้านทิศตะวันออกของพื้นที่นะครับ ดู นี่ ทำทางเลียบนะ ต่อไปก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะ ได้อย่างสวยงามนะครับ นะ ที่ฝั่งนู้นนั่นไม่ใช่ของ Lung-Pho แล้วนะ เนี่ยที่เห็นเป็นหน้าผานี่แหละของ Lung-Pho มาฝั่งนี้นะครับ นะ นั่นลำห้วยนี้ก็ไปออกนู่นเลยนะครับ ไปออกคลองถกที่เห็นข้างหน้านะ ที่มีต้นเพราะ ต้นอ้อต้นพงอยู่ข้างหน้า ก็คือคลองถกนะครับ ซึ่งบ้าน Lung-Pho ก็นั่นแหละข้ามฝั่งไปไม่ได้ไกลนะครับ นะ ไม่ได้ไกล แต่ว่าพอมีฤดูน้ำหลากเนี่ยหรือน้ำเยอะเนี่ยรถมันจะข้ามไม่ได้ แต่ถ้าคนยังข้ามได้นะครับ ข้ามได้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของลุงหลวงโนดกองกุลนะ ก็กับเมียลุงหลวงโนดนะ ก็เป็นพี่สาว Lung-Pho นี่แหละนะครับ จอยนะ นี่เห็นไหม พื้นที่สวยงามนะครับ สวยงาม นี่ก็ลองกองเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับ ก็ไว้กินนะครับ ไม่เอาออกแล้ว เพราะว่าจริงๆ แล้วลองกองพวกนี้เป็นลองกองแท้จากตันหยงมัส เป็นเสียบยอดของแท้เลยนะ ก็ไว้ให้พรรคพวกเวลามาก็ได้ชิมกันนะครับ ก็เหลืออยู่พอสมควรนะ พอสมควร เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบริหารแหล่งน้ำให้เพียงพอเพราะอะไรนะครับ นะ ก็พาทัวร์สวน อดีตสวนผลไม้นะ ต้องเรียกว่าอดีตแล้วนะ สวนผลไม้ปากบางโกะกะนะ ของ Lung-Pho ปากบางโกะกะ ก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตต่อนะครับ เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่จะเอาปาล์มนะ ปาล์มน้ำมันลงนะครับ พันธุ์โกลเด้นนะ ซึ่งก็ได้ไม่กี่ต้นหรอก เพราะปลูกห่างนะครับ ปลูกให้ระยะห่างกว่าวิชาการอีก เพราะว่า Lung-Pho ต้องการใช้พื้นที่ทำอื่นด้วยนะครับ ในอนาคตนะ อาจจะเป็นที่ลานกางเต็นท์อะไรมาพักผ่อนกันนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ Lung-Pho ก็พยายามจะทำคลิปให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับ สวัสดีครับ